สำหรับใครที่เคยมีปัญหาปวดหัวไมเกรนนะคะจะเข้าใจความทุกข์ทรมานของอาการปวดที่แบบเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันนะคะแล้วก็เป็นเรื้อรังไม่หายสักทีวันนี้ค่ะชวนมาปรับพฤติกรรมรวมถึงการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมด้วยแพทย์แผนไทยกับคุณหมอณัฐพลวาสิดิลกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตั๊กครับผมสวัสดีคุณผู้ชมครับ
หมอณัฐคะโอ้โหเวลาปวดไมเกรนนี่มันปวดมากปวดทรมานปวดจนทำอะไรไม่ได้เลยถ้าการแพทย์แผนไทยเนี่ยเรามองเรื่องไมเกรนเนี่ยเป็นยังไงคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ โอเคในการแพทย์แผนไทยเนี่ยเรามอง ทุกๆอย่างเป็นธาตุเนาะดินน้ำลมไฟนะครับอาการปวดไมเกรนเนี่ยมันก็คือความรู้สึกอย่างยิ่งชนิดหนึ่งใช่ไหมที่อยู่ในหัวบ้างอยู่ที่ท้องบ้างนะอยู่ที่ตามระบบประสาททำให้อ่อนแอบ้างอะไรเงี้ยนะครับเราเรียกอาการนี้ว่าธาตุลมแปรปรวนธาตุลมคือความรู้สึกอ่ะมันค่อนข้างแปรปรวนเพราะว่าการปวดหัวแบบเป็นโรคไมเกรนเนี่ยมันไม่เหมือนปวดหัวทั่วไปนะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะไล่เป็นอย่างนี้นะมีอาการปวดหัวข้างเดียวหรือบางคนก็ปวดสองข้างก็มีนะ
ทางเด็ก ค่ะ
มีอาการตาเบลอๆด้วยมีอาการตาเบลอๆนะครับแล้วก็มีอาการทางช่องท้องด้วยก็คือมันอยากจะอาเจียนบ้าง
ค่ะ
มวนท้องบ้างรู้สึกไม่ดีก็อักกระอ่วนอะไรเงี้ยกินอาหารแล้วไม่ค่อยอร่อยแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือจะอ่อนเพลียไปสักวันสองวันนะครับบางคนเป็นมากกว่านั้นอีกนะดังนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาการไมเกรนเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่ปวดหัวธรรมดามันคืออาการของระบบประสาทชนิดหนึ่งซึ่งแพทย์แผนไทยเรียกว่าธาตุลมแปรปรวนนั่นเองครับ
ธาตุลมแปรปรวนทำให้มีอาการหลากหลายระบบเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าวันนี้เราพูดถึงว่าเอ๊ะถ้ามีอาการขึ้นมาแล้ว
เออเออเออ
อันนั้นอาจจะแบบใช้แพทย์แผนไทยยาไทยเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ตอบโจทย์มากเพราะว่ามันต้องแบบรักษาอาการเฉียบพลันแต่ว่าเรามองในระยะยาวมีสมุนไพรอะไรบ้างคะที่เราเอามาใช้
เออเออเออ ถูกต้องถูกต้อง โอเค ก่อนที่จะพูดถึงสมุนไพรเรามาดูอาการก่อนเราจะได้รู้ว่าอ๋อสมุนไพรชนิดนี้เอาไปแก้ตรงนี้ได้นะครับอาการไมเกรนมันออกแบ่งออกมาเป็น4ระยะด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ระยะที่1เขาเรียกว่า prodrome prodrome คือประมาณสัก2วันนะมันจะเริ่มมีอาการแล้วมีอาการแบบช่องท้องเริ่มไม่ค่อยดีแล้วมีแก๊สมีลมนะแล้วก็ตั้งสมาธิไม่ค่อยได้คือแบบเฮ้ย
ท้องไส้แปรปรวนค่ะ
ไม่สามารถตั้งสมาธิในการทำงานได้รู้สึกว่าหงุดหงิดอะนะแล้วก็ปัสสาวะบ่อย สัก2วันก่อนหน้านะเริ่มเตือนแล้วนะครับสักประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนหน้าที่คุณจะเป็นไมเกรนนะครับคุณจะมีอาการคือมีแสงแวบๆที่ตาเนี่ยถ้ามีที่ตาเนี่ยชัดแล้วอีก2ชั่วโมงเนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะครับ
ไมเกรน ค่ะ
ระยะที่3นี่เขาเรียกว่า attack
ค่ะ
attack ก็คือว่ามาแล้วปวดหัวแล้วโอ้ปวดหัวปวดข้างเดียวบ้างปวด2ข้างบ้างแล้วก็มีอาการแบบอยากอาเจียนอ่ะแล้วก็มวนท้องรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มีความเครียดได้ง่ายนะครับ
อืม ค่ะ
ระยะที่4เขาเรียกว่า post drome ก็คือว่า
หลัง
มีอาการที่ปวดไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงกำมือเนี่ยไม่ค่อยมีแรงเลยต้องนอนอย่างเดียวประมาณสัก2วันรวมๆแล้วเนี่ยอาการไมเกรนเนี่ยจะเป็นประมาณ1สัปดาห์เนี่ย
ค่ะ โอ้
นานเนาะใช่ไหม
กระทบต่อชีวิตประจำวันแน่นอน
ถูกต้องถูกต้องฉะนั้นเราเนี่ยเราเลยเอาสมุนไพรมาดูว่าเอ๊ะมันเหมาะกับระยะไหนอะไรยังไงแล้วกันนะครับอ่ะมาค่อยๆกัน
ค่ะ สี่ระยะค่ะระยะเริ่มต้นเลยที่เป็นสัญญาณเตือนมาละอาการมวนท้อง
4 ระยะ มวนท้องมวนท้องนี่ผมมีอันนี้นี่ตัวนี้ เขาเรียกว่าอินทผลัม
อินทผลัมค่ะ
อินทผลัมนะครับหรือว่าลูกเดชนะครับ อินทผลัมเนี่ยอร่อยดีหวานๆนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับอินทผลัมเนี่ยก็คือว่ามันจะช่วยควบคุมระบบประสาทในช่องท้องได้ดีมากๆ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเริ่มมีอาการแล้วเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้าสู่ไมเกรนหรือเปล่าแต่ว่าเราอะเป็นไมเกรนบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ย งั้นกินไปก่อนแล้วกันผมก็ซื้อติดบ้านข้อดีของตัวของอินทผลัมเนี่ยมันมีแบบ มันอบมาแล้วอะตากแห้งมาแล้วนะ
ค่ะตากแห้งมาแล้วใช้ได้เลย
ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่กับเรานานคุณก็กินสักประมาณวันละประมาณไม่เกิน4เม็ดนะครับก็กินมันก็จะช่วยทำให้ปรับระบบประสาทในลำไส้ได้นะแล้วก็ทำให้
ค่ะ
ได้ความแข็งแรงด้วยนะไม่อ่อนเพลียด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออินทผลัมเนี่ยช่วยย่อยอาหารได้ดีดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่มีแก๊สในท้องอะไรประมาณนี้มันก็จะช่วยทุเลาลงไปได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อันนี้มีติดไว้ได้เลยอันนี้อาจจะต้องน้ำตาลค่อนข้างสูง
ครับผม
วิธีการกินจะกินยังไงคะหมายถึงว่าตอนที่มีอาการแล้วกินสักประมาณปริมาณเท่าไหร่
ก็ ใช่ ถ้าผมแนะนำนะกินพร้อมมื้ออาหารนั่นแหละสมมติว่าเรากินอาหารเสร็จใช่ไหมกินสัก 1-2 เม็ด
ค่ะ
พอแล้วนะครับก็อย่าไปกินเยอะเพราะว่ามันมีน้ำตาลค่อนข้างเยอะนะบางเจ้าโอ้โหกินแล้วโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็อย่ากินเยอะเกินไปนะครับ
ค่ะอันนี้ใครที่มีประวัติเป็นไมเกรนนะคะเรารู้สึกมวนมวนท้อง
ครับ
รู้ไว้เลยว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนอันนี้กิน
โอเค
อินทผลัมเข้าไปช่วยในเรื่องของระบบประสาทในช่องท้อง
ใช่ อันเนี้ย สัก2 วันใช่ไหมเริ่มมาแล้วอ่ะระยะที่2แล้วเริ่มเห็นไฟแวบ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 แล้วแสดงว่า
ค่ะ
ระบบประสาทเนี่ยของเราเนี่ยมันเริ่มแปรปรวนค่อนข้างมากแล้วซึ่งจริงๆต้นเหตุของเรื่องธาตุลมแปรปรวนเนี่ยผมขอย้อนกลับไปหน่อยก็คือว่าเราใช้สมองเยอะนั่นแหละนะใช้ความคิดเยอะใช้
ค่ะ ค่ะ
สมองในการคิดงานตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันไม่สามารถหยุดได้ใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยสมุนไพรกลุ่มนี้ก็คือจะหยุดได้ผมแนะนำตัวนี้ครับเราเรียกกันว่าเจียวกุหลาน
เจียวกุหลาน
เจียวกุหลานเนี่ยเป็นสมุนไพรที่จะดูแลเรื่องของระบบประสาทแล้วก็สมองได้
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้คนที่สมองเนี่ยทำงานเยอะเกินไปอะไรเงี้ยยังมีกำลังที่สมองนะแต่สรรพคุณของเจียวกุหลานเนี่ย ที่ดีมากๆก็คือว่าจะช่วยผ่อนคลายสมองครับ
อืม
คนที่คิดมากนะคิดไม่หยุดนะ
ค่ะ
ตอนนอนไปแล้วเนี่ยไม่รู้เคยเป็นหรือเปล่าตอนนอนไปแล้วสมองยังทำงานอยู่เลยอ่ะ ใครที่เป็นแบบนี้เนี่ยจะเป็นไมเกรนได้ง่ายมากเลย
ค่ะ
จากนั้นแล้วเนี่ยกินเจียวกุหลานเนี่ยวันละประมาณ 1-2 แก้วนะครับ
ค่ะ
จากงานวิจัยนะเจียวกุหลานเนี่ย มีพิษน้อยมากๆคือต่อให้กินแบบทุกวันเลยก็ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่มีผลกระทบ
ใช่แต่ว่าผมก็ไม่ได้นำอย่างนั้นนะก็กินแต่ตอนที่เริ่มมีอาการกันละกันนะครับ
ค่ะ หรือว่าถ้าทำงานเยอะๆค่อนข้างเครียดก็ดื่มได้เลยช่วยผ่อนคลายได้
เออ ใช่ใช่ใช่ คือคนที่ทำงานเยอะทำงานหนักใช้สมองมากๆเนี่ยแนะนำนะเจียวกุหลานเนี่ย
ค่ะ
มีพิษน้อยนะแล้วก็สามารถกินได้ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ อ่า อันนี้
ระยะที่ 2 เพราะเริ่ม
ระยะที่สองต่อไประยะที่สาม
แวบๆระยะที่3คือแบบ
ช่วงที่แบบทรมานเลย
โอ้เป็นหนักเลย เป็นหนักเลยนะในต่างประเทศเขาจะใช้น้ำมันหอมระเหย
ค่ะ
ก็จุดน้ำมันหอมระเหยบ้างดมแล้วก็ทำได้อย่างเดียวนอนเพราะว่ามันทำงานไม่ได้แล้วใช่ไหมมันปวดหัวจี๊ดเลยมีปัญหากับระบบประสาทท้องไส้ปั่นป่วนผมก็แนะนำเนี่ยยาดมในดมนะครับอันนี้ยาดมกลุ่มนี้เนี่ยทำมาจากพวก
ค่ะ อืม
ดอกไม้นะดอกพิกุลบุญนาคสารพีบัวหลวงกาญพูนะอบเชยอะไรประมาณนี้นะครับพวกนี้ก็มาตำมาใส่พิมเสนกระบุนเมนทอนอะไรว่าไป
ค่ะ
กลิ่นพวกนี้ก็จะเข้าไปสู่ระบบประสาทของเรานะก็คือสมองของเรานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยกลิ่นหอมโดยเฉพาะจากพวกดอกไม้หรือว่ากลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรนะครับจะช่วยทำให้ระบบประสาทที่ช่องท้องน่ะ นิ่งขึ้นนะแล้วก็ระบบประสาทที่หัวเนี่ยนิ่งขึ้นได้ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาเป็นไมเกรนเราต้องการการหยุดไงหนึ่งคือเราหยุดทำงาน
ค่ะ ค่ะ
สองคือดมยาดมซะหน่อยเป็นยาดมแผนไทยก็ได้นะแบบฝรั่งก็เป็นน้ำมันหอมระเหยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้เหมือนมีหลากหลายกลิ่นด้วยแตกต่างกันไหมคะสรรพคุณ
เออ ใช่ครับ จริงๆแล้วก็คลับคล้ายคลับคลากันเพราะว่าจะช่วยทำให้สมองมันผ่อนคลายลงจะมีกลิ่นกลุ่มนึงเนี่ยที่ช่วยทำให้สมองผ่อนคลายได้ดีเนี่ยคือกลิ่นมะกรูด
มะกรูด
เลมอนมะนาวกลิ่นส้มเนี่ยกลุ่มเปรี้ยวๆเนี่
ค่ะ หอมเย็นสดชื่น
ยมันจะสดชื่นแล้วก็รู้สึกว่าได้สติคือบางทีเราปวดหัวแล้วมันไม่ได้สติอ่ะมันแบบโอ้ไม่อยากแล้วไม่อยากนั่งอยู่ตรงนี้แล้วต้องไปหนูไหนต่อไหนอะไรเงี้ยพอดมกลิ่นที่มันเป็นเปรี้ยวๆอ่ะมันจะแบบโอเคอยู่ตรงนี้ได้เหมือนเดิมแต่ว่ายังปวดหัวอยู่นะก็นิ่งขึ้นได้มีสติได้ครับผมนะ
ค่ะ อันนี้ต้องนอนพักผ่อนช่วยได้เยอะด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับอ่ะ
หลังจากที่ปวดแล้วมันก็ยังมีอาการเหมือนแบบว่าเอ๊ะสมองเราปวดมาระบมระบม
ใช่ใช่มันจะ มึนๆเนี่ยพูดเหมือนเคยเป็น <laughs> เป็นอยู่นะก็จะอ่อนเพลียครับคือเวลาเราใช้ระบบประสาทมากๆเนี่ยมันเหมือนแบบเราไปทำงานใหญ่ๆมาเนี่ยมันจะหมดแรงครับเราเลยต้องบำรุงกำลังนะสมุนไพรบ้านเราเนี่ยจะมีตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเถาเอ็นอ่อนนะ
เป็นอยู่เหมือนกัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชื่อมันเถาเอ็นอ่อนก็จริงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาทานเข้าไปเนี่ย จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นที่แข็งแรงขึ้นเพราะว่าเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยกล้ามเนื้อเส้นเอ็นที่มันรัดตึงอ่ะจากความเครียดนะมันจะคลายลง
ค่ะ อืม
พอคลายลงเนี่ยเลือดของเราอ่ะมันจะเข้าไปเลี้ยงได้ละจะเกิดการซ่อมแซมอวัยวะต่างๆดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราทานเถาเอ็นอ่อนแบบนี้เราจะง่วงนอนนิดนึงนะคุณก็ไปนอนซะไปพักผ่อนซะหน่อยเช้ามาจะรู้สึกว่าโอ้มีกำลังวังชาจากที่บ่าไหล่รัดตึงหัวรัดตึงไปหมดเลยร่างกายอ่อนเพลียก็จะรู้สึกว่ามีกำลังวังชามากขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าเถาเอ็นอ่อนนะครับอีกข้อดีหนึ่งคือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วยบำรุงหัวใจด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่รู้สึกว่ามันห่อเหี่ยวนะเวลาเราเป็นไมเกรนรู้สึกว่าหมดแรงท้อแท้เถาเอ็นอ่อนจะช่วยทำให้รู้สึกว่ามีกำลังใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะ เถาเอ็นอ่อนมาเป็นท่อนๆแบบนี้เราเอาไปทำยังไงคะถึงจะมารับประทานได้
ใช่ โอเค จะไปสับไปหั่นให้มันเล็กลงก็ได้นะหรือบางคนก็ใส่ถุงผ้าถุงเป็นถุงผ้าแล้วก็ไปชงชาอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันแต่สมัยใหม่เนี่ยเขามักจะมาเป็นซองและซองชาก็เป็นซองชาเถาเอ็นอ่อนก็ชงวันละ1แก้วนะครับ
ค่ะ อืม
แต่แนะนำงี้นะก็ไม่ต้องไปกินตลอดไปไม่เอานะครับ
ค่ะเฉพาะช่วงที่มีอาการอ่อนเพลีย
อ่อนเพลียใช่ครับใช่ครับ
นะคะ วันนี้ได้แนวทางในการใช้สมุนไพรนะคะดูแลรักษาการปวดหัวไมเกรนจากหมอนัททุกคนลองนำกลับไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะวันนี้ขอบคุณหมอนัทมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณตัก